ศิลปินแจ้งเกิดของเราเป็นเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเพลงประกอบละครคุณปิงปองศิรศักดิ์ วันนี้เพลงแรกที่เอามาฝากเราคือเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าแทนใจครับผม
เพราะเป็นเพลงแจ้งเกิดของเขาเลย
ใช่ครับ
เนื้อหาอธิบายทุกอย่างหมดแล้วแล้วก็เป็นเพลงเพราะที่เราสามารถร้องตามได้วันนี้ฟังต้นฉบับแทนใจจากปิงปองศิรศักดิ์ครับ
คำเป็นหมื่นคำ เลือกมาทุกคำแทนใจ ใจ เพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคน เก็บเอาใจมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลิศเลอแค่อยากจะทำให้เธอภูมิใจ ว่าเพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียวบทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอ และเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน ชั่วนิรันดร์ ขอบคุณครับ
ยืนยัน นะเป็นคนที่ร้องเพลงสบายแต่เพราะเหลือเกิน
ยังพูดได้อยู่เลย
พี่หนูอยากนอนฟังอย่างนี้เลย
นอนตอนนั้นไม่ต้องมียกขา อะไร
จะนอน อุ้ย เพราะจังเลยอ่ะ
นี่ พวกทีมงานถาม เขาลิปซิงค์เหรอพี่เหมือนแผ่นเลย
ใช่ไหม
พี่โน่เห็นไหมมันเนี้ยบเป๊ะเขาร้องไงเขาก็เป๊ะของเขาอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้พอเขาร้องเสร็จปุ๊บเหมือนมันนิ่งสักพักนึงจนเขาต้องบอกว่าขอบคุณครับคือทุกคนอยู่ในภวังค์หมดอะตกอยู่ในภวังค์หมดเลยอะ
ผมบอกว่าผมว่าเหมือนอยู่ในภวังค์จริงๆนะแล้วมันฟังแล้วมันสบายแล้วมันรู้เลยว่าอันเนี้ยต้นฉบับมันฟังแล้วคือมันไม่
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ ไม่สะกิดตะขวงใจเลยอะ
แต่ตักคุยกับเออยู่เลยบอกว่าดูเขาร้องเนี่ยเขาร้องแบบสบายมาก
เขาเป็นคนร้องสบายแล้วร้องไม่ง่ายนะเพลงนี้ลมมันต้องใช้สม่ำเสมอมากร้องให้เพราะร้องยาก
ไอ้ท่อนตรงนี้เข้ายากมากเลยนะไอ้ที่แบบว่าบทเพลงที่จะมาซ้ำครั้งที่สองอะที่มันแบบมีอะไรส่งแบบ
ผู้เดียวตรงนั้นใช่ไหม
ผู้เดียวแล้วก็ปึ้งแล้วก็บทเพลงเนี่ยไอ้ตรงนี้แบบสวมเข้ายากมากเลยอะ
ก็ตอนเขาออกอัลบั้มเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่เสียงชัดเจนหมายความว่าฟังปั๊บก็รู้เป็นปิงปองแล้วตอนนี้เขาร้องเพลงน้อยลงแต่เขาไปเอาดีทางการวิ่งถูกต้องไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
เมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วก็แบบเฮ้ยป่วยบ่อยอะไรเงี้ยพอขึ้นวันที่1 มกราปุ๊บก็ถือเลิกดีเลยครับก็เลยไปซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่งซ้อมไปซ้อมมาติด
เหมือนพี่ลงอ่ะเหมือนพี่ลงอ่ะมันขาดไม่ได้มันขาดไม่ได้ไง
วิ่งมาเรื่อยๆครับแต่หลังๆก็เริ่มลดลงบ้างแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเล่นเวทเพิ่มขึ้น
ร่างกายดีขึ้นไหมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีขึ้นเยอะเลยครับ
ทำไมต่างกับลุงลงอะลุงลงแบบไออดอดแอดแอด
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็
เราอย่าไปรับสิ
เดี๋ยวตบ
โอเคตอนนี้ชอบออกกำลังกายเป็นนักวิ่งไปแล้วนะ แต่เรื่องหัวใจนี่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขามาพบรักณสถานที่แห่งนี้คือมาสเตอร์คีย์ของเรานี่แหละ
ยังไง
จริงเหรอ
ตายตายเหมือนรายการคืนสู่เหย้า
พัชชาไง พัชชาไง
ไม่รู้เลย
คือเขาเจอกันที่งานตกปกติเวลาไปออกงานอะไรก็เจอกันบ้างแต่ไม่เคยคุย
ไม่เคยคุยเพราะว่าอยู่กันคนละค่ายครับตอนนั้น
อ่าฮะ
ก็เลยแล้วแบบ AF เขาก็จะมากันแบบทีนึงแบบกลุ่มใหญ่ๆอ่ะ
เป็นฝูง
มาเป็นฝูงอ่ะ
มาเป็นฝูงอะ
ใช่แล้วผมก็
AF ไปเป็นฝูง
นักร้อง Easy Listening ตัวคนเดียวไงก็เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วพอเวลาแก๊งเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย เวลาเขามาเขาจะแบบโอ้เราจะมา เสียงดังแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆเราก็แบบโอ้โห
เสียงมันดัง
เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยจนมามาสเตอร์คีย์แล้วก็มาทำงานแล้วซีซั่นนั้นบังเอิญว่าเป็นผมเป็นพัชชาอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้วยกันก็เลย ได้คุยกัน
จะมีข่าวดีไหมหรือยังไม่ได้วางกัน
ก็ขอเก็บเงินก่อนนะครับผมจ้างเยอะๆนะครับผม ร้องเพลงก็ไปแต่งเพลงก็ได้ครับผม
ล่าสุดผันตัวมาเป็นพิธีกรแล้วครับ
ครับผมชื่อรายการว่าเที่ยวเป็นเพลงครับผมวันหยุดนักขัตฤกษ์ 7:45 ครับผมเป็นรายการท่องเที่ยวแล้วก็พอเที่ยวเสร็จปุ๊บต้องแต่งเพลงขึ้นมาให้ได้หนึ่งเพลงโดยที่
ให้เหมาะกับบรรยากาศนั้น
ใช่ครับโดยที่จ๊ะเขาจะเป็นคนทำทำนองส่วนผมจะเป็นคนเขียนเนื้อ
ตามธรรมเนียมแน่นอนปองมาแล้วปองต้อง featuring กับดาวของเรา
ครับผม
วันนี้ให้เลือกเลยเพลงที่สองเอาเพลงอะไรดี
ก็ต้องเป็นเพลงที่ตามมาจากเพลงแทนใจครับผมก็ต้องเป็นเพลงรักเธอนิรันดร์ครับผม
เพลงนี้มายังไงที่มาที่ไป
พอตอนแทนใจมัน
มันดังที่สุดละ
ค่อนข้างมีชื่อเสียงขึ้นมาครับก็
เสียงละ
คุณบอยเขาก็ถามว่าเอ้ยปอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำอัลบั้มไหม ก็แน่นอนแล้วครับผมจะบอกว่ามันจะไม่มีใครเขินอยู่แล้วครับก็ต้องทำแหละครับผมแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่จะอยู่ในอัลบั้มแล้วก็จะไปเป็นเพลงประกอบละครซึ่งมันก็เป็นละครพีเรียดอะไรเงี้ยครับเป็นเพลงแบบผสมแบบไทยเดิมนิดนึงแต่ก็มีความสมัยใหม่นิดนึงมีความเป็นกีตาร์อะคูสติก
วันนี้ถ้าจะ featuring อยาก featuring กับใคร
โหก็ต้องคนที่เสื้อผ้าคล้ายผมชื่อคล้ายผมแหละครับ
เป็นพี่ปอนะครับปอเป็นคนที่ภาคภูมิใจมากนะครับที่บอกวันนี้ได้ featuring กับพี่ปิงปองนะครับเป็นหนึ่งในนักร้องที่คุณปอชื่นชมมากๆพูดมาตลอดเวลาดีใจที่สุดนะเป็นไอดอลเลยก็ว่าได้
ตั้งแต่เด็กๆผมเข้าคาราโอเกะผมต้องร้องเพลงพี่ปิงปอง
เดี๋ยว
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่
ไม่ถึง
แต่เด็ก
ไปร้องเพลงแบบในคาราโอเกะทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
วันนี้จะเพราะขนาดไหนมาฟังนะครับปอกับปิงปองกับรักเธอนิรันดร์ครับ